อ้าวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 86% ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วมาดูก่อนใครเลยยังไงล่ะ นี่ถ้ากำลังมองหาร้านบริการ Roblox อย่างครบเครื่องแล้วก็ Smooth Look Shop มีบริการครบเครื่องทั้ง Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass อีกด้วย แถมจะรับฟาร์มก็ได้เช่นกัน เพจดีๆแบบนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีบริการรับฟาร์ม Roblox ใช้งานง่ายบริการไวปลอดภัย 100% ผมขอแนะนำเว็บไซต์ Hope Store นะครับ แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย และขาย ID เกม map Blox Fruits และ King Legacy รายละเอียดร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Infancy Shop ร้านที่มีบริการรับฟาร์มและกด gamepass map ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และยังมีบริการเติม Robux อีกด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเค ก็สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม เบคอนนูบนั่นเอง ก็ในวันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยอะไรอย่างใดนะครับ ว่าทำไมถึงแต่งตัวเป็นเบคอนแล้วก็เล่นรหัสใหม่นะครับทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยนั่นเองนะฮะวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เป็นอัปเดต 16 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมเองก็เพิ่งจะหายจากผลข้างเคียงของวัคซีนนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้เล่นมาค่อนข้างจะนานนานมากๆเลยนะครับ โอเคก็วันนี้ถือโอกาสเข้ามาเล่นก็เลยแจกโค้ดเลยละกันนะครับทุกคนก็ลิ้นพันแล้วนะตอนนี้ไม่ได้อัดคลิปนานโพดนะฮะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานาฬิกานะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็สาระดีๆนั่นเองนะครับผมโอเค ก็เหนื่อย พูดอย่างกับแรปเปอร์เลย <laughs> โอเคครับทุกคนก็นะฮะโอเค วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่ในอัปเดต 16 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะแถมโค้ดเก่าด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบไม่เคยใส่โค้ดมาก่อนนะครับ ทุกคนก็จะฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับทุกคนก็ใครที่แบบอยากจะเอาฟาร์มแบบไวๆหน่อยนะฮะไม่ว่าจะรีสตรงรี stat นะครับโอ้โหได้หมดครับ เพราะว่าใครที่แบบสายดองก็คือทำได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะมาแจกของเก่าของใหม่ไงทุกคนก็ใครที่ไม่เคยใส่ก็อาจจะใส่ของเก่าได้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าของเก่าคือมันแจกเยอะนะครับ ทุกคนซึ่งมันก็ยังไม่หมดอายุด้วยนะ บางอันก็หมดไปแล้วนะครับ ทุกคนโอเค ก็ใครที่ดองไว้เยอะๆนะฮะจะได้เปรียบหน่อยนั่นเอง เพราะว่าช่วงนี้คือเวลเห็นเขาแบบเวลมันเยอะนะครับ ก็ใครที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่ามันได้หลายชั่วโมงไงทุกคน มันฟาร์มได้หลายชั่วโมงนะครับ โอเค ก็โค้ดแรกนะครับ ทุกคนก็โค้ดแรกง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดใหม่นะครับทุกคนโค้ดคูณ 2 นั่นเอง UPD 16 นะฮะ ก็กดไป ปุ๊บนะฮะก็เป็นคูณ 2 20 นาทีนั่นเองนะครับทุกคน อันนี้คือใส่ได้ทุกคนนะ ใครที่เข้าอัปเดต 16 มาครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้คือใส่ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นโค้ดมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคน โอเค ก็มาที่โค้ดต่อไปนั่นเองนะครับ ก็โค้ดต่อไปก็คือโค้ด รี stat นะครับ อันนี้เป็นโค้ดใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นโค้ดอัปเดต 16 นะครับทุกคน นี่นะฮะโค้ดนี้เลย นี่ครับโค้ดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม รี stat ให้ดู ตอนนี้ผมมี3 point ใช่ไหมเนี่ยผมจะอัพหมัดไปนะครับทุกคน ตอนนี้หมัดผมเป็น 4 แล้ว กดใส่โค้ดไปปุ๊บ นี่ครับกลับมาเป็น 3 นะครับ ก็คือ รี stat ได้แล้วนะครับทุกคน โอเค นะก็โค้ดใหม่ก็หมดประมาณนี้แหละครับนะ มีอยู่ 2 โค้ดแค่นี้นะครับ ว่าผมคิดว่ามันคงจะสั้นไปเนาะ แบบว่าดูแป๊บเดียวก็แบบอะไรวะแจกแค่นี้เหรอ ก็โอ้ผมก็เลยแบบโค้ดเก่ามันยังเหลืออยู่นี่หว่า ก็แจกกันให้หมดเลยแล้วกันทุกคน คลิปเดียวจบเลยนะ ไม่ต้องมาทำอีกหลายรอบนะครับทุกคนก็ผมเคยแจกไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นของอัปเดต 15 แล้วก็ 14 นะครับ ก็วันนี้จะมาแจกยัน 14 ถึง 16 เลยนะทุกคน โอ้โห โคตรโคตรโหดอะช่องนี้กดติดตามด้วยโคตรเท่เลย โอเคครับทุกคนก็มาโค้ดพวกนี้เป็นโค้ดเก่านะครับโค้ดแรกก่อน โค้ดนี้โค้ด รี stat หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด นะครับ ก็นี่เลยนะครับ โค้ดนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้มีหมัดอยู่ใช่ไหม ปุ๊บนะฮะรี stat อีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้โค้ดรี stat มี 2 โค้ดแล้วนะครับโค้ด OP เลย ตอนนี้ก็อัพเป็น defense ไปนะครับโอเครี stat ได้โคตรเท่นะฮะโอเคนะครับก็โค้ดนี้เป็นโค้ดเก่าใครที่ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับโอเค หลังจากโค้ดนี้ถัดไปใครที่ใส่ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นโค้ดเก่าแล้วทุกคนใครที่แบบเคยใส่ไปหมดแล้วก็ปิดคลิปกดไลค์แล้วก็ไปได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องดูต่อแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเว้ยไม่มีอะไรให้แจกแล้วโอเคทุกคนไปต่อโค้ดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นโค้ด EXP คูณ2นะครับทุกคนก็เป็นของอัปเดตเก่าอีกแล้ว นี่นะก็ นี่เลยนะครับ sub to game R robot กดไปปุ๊บนะครับก็ได้อีก ครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนก็จะรวมเป็น 50 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้เราฟาร์มคูณ 2 ได้ประมาณ 50 นาทีแล้วนั่นเอง โอเค มาโค้ดต่อไปนะทุกคน โค้ดต่อไปเป็นโค้ดรี stat อีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> ทำไมโค้ดรี stat มันเยอะมากเลย มันไม่คิดจะเอาออกหน่อยเลย <laughs> แทนที่จะเอารี stat ออกบ้างก็ได้นะ เอาโค้ดคูณ 2 เยอะๆหน่อย โอเค ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีโค้ดรีเผาอ่ะทุกคน อันนี้คือมีประโยชน์จริง โอเคทุกคนนี่ก็เป็นโค้ดรี stat นะครับทุกคนไม่รู้หมดอายุหรือยัง น่าจะยังแหละ ไปกดไปเดี๋ยวผมอัพอะไรอยู่อัพ defense อยู่ กดไปปุ๊บรี stat อีกรอบหนึ่งนะก็ตอนนี้มีโค้ดรี stat อยู่ประมาณ 3 โค้ดแล้ว โอเค ก็ใครที่ยังไม่ใส่ก็ไปใส่กันได้เลย ตอนนี้ผมจะอัพเป็นสายผลบ้างดีกว่า อัพไปมั่วซั่วแล้วตอนนี้โอเคครับ ทุกคนก็ไปโค้ดต่อไปนะฮะ โอเคโค้ดต่อไปนะครับผม นี่นะโค้ดนี้ ก็คนนี้ น่าจะเป็นคูณ2นะครับ ไม่รู้ว่าจะหมดอายุหรือยัง ก็กดไปนะครับผม ปึ๊บ โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อีก 20 นาทีนะ ตอนนี้ก็ เป็น 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคนก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ ใครที่เวลยังไม่ตันนะครับ โอเค แจกต่อเลยแล้วกัน ก็โค้ดต่อไปนะฮะ คูณ 2 อีกเช่นเคยนะครับผม แต่ว่า ต้องลุ้นกันอีกทีว่ามันจะหมดอายุหรือเปล่า 3 2 1 ปึ๊บใส่ได้อยู่ทุกคน ยังใส่ได้อยู่ว่ะ โอเคครับทุกคนก็ใส่ได้อยู่นะ ก็เป็นอีก 20 นาที ตอนนี้เป็น 1 ชั่วโมง 20 นาทีแล้ว วู้นานมากทุกคน ตอนนี้คือนานมาก ก็คือ 1 ชั่วโมงนี่คือฟาร์มได้หลายเวลแล้วนะ ใครที่ขยันนะครับ โอเค ก็ไปโค้ดต่อไปนะครับ โค้ดนี้ก็คูณ 2 อีกแล้วนะครับทุกคน ชิวๆฮะ ใครที่ไม่เคยใส่โค้ดชิวๆไป ใครใส่โค้ดไปหมดแล้ว ปิดคลิปไปได้เลย กดไลค์ด้วย แล้วก็ออกไป โอเค กดไปปุ๊บ นี่ 1 ชั่วโมง 45 แล้วทุกคน โอ้โห โคตรเยอะ จะ 2 ชั่วโมงแล้ว จะได้สักกี่ชั่วโมงกันเชียวนะครับ โอเค โอ้โห เสียง subscribe ใหม่ <laughs> ตกใจ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็2เอ๊ย ยังไม่2 ตอนนี้ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ 1 ชั่วโมง 40 จะ 2 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเอาอีกโค้ดหนึ่ง โค้ดนี้มีชื่อว่า Bignews นะฮะ โอเค โค้ดนี้ก็ Bignews นะครับผม โอเค มากดไปนะครับ 1 2 3 ปึ๊บ โค้ดอะไรวะ รี stat ปะ มันไม่รี stat วะทุกคน มันคือโค้ดอะไรวะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับทุกคน มันคือโค้ดอะไรนะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงนะ <laughs> คือมันขึ้นอะไรไม่รู้อะ โอเคเอาเป็นว่าโค้ดนี้มันคืออะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ มันคืออะไรวะ มันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทุกคน มันขึ้นว่ามันขึ้นสีเขียวนะ แต่ว่ามันไม่ได้อะไรเลย คูณ2ก็ไม่ได้นะครับ หรือว่ามันเป็นคูณ2วะ ไม่รู้เหมือนกันวะทุกคน โอเค ช่างมันเถอะนะครับ มันอาจจะคูณ2แต่ว่ามันคูณนิดเดียวเปล่า มันก็เลยดูไม่แปลกอะไรมาก โอเค ทุกคนมาโค้ดต่อไป โอเค โค้ดนี้นะครับ ทุกคน คูณ2อีกเช่นเคยนะครับ ก็กดไปเลยนะครับผม โอเค กดไปเลย ปึ๊บ โอเค ทุกคน 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ <laughs> อุ้ยเยอะมาก อันนี้เยอะจัดนะ เยอะจริง คือฟาร์มแบบชิวๆ โอเค โค้ดต่อไปเลย โอ้โห โค้ดคือเยอะจัดนะครับทุกคน คือมึงไม่คิดจะลบโค้ดบ้างเหรอแอดมินนะ <laughs> ปล่อยไว้ให้ฟาร์มกันอย่างนี้เลย โอเค ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากให้มีโค้ดแบบโค้ดใหม่ๆมาเพิ่ม เช่นแบบรีเผาเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับทุกคน เอาชิบหายโค้ดหาย โอเค โค้ดนี้คูณ2นะครับทุกคน โอเค ตอนนี้2ชั่วโมง23แล้วนะครับ โอ้โห เยอะจริง ทำไมมันเยอะจังวะ จะถึง3ชั่วโมงแน่เลยทุกคน ผมว่าถึงแน่นอน โอเค อันนี้ก็โค้ดคูณ2อีกเช่นเคยนะครับ ก็น่าจะ20นาทีเหมือนเดิม กดไป ปึ๊บ 2ชั่วโมง43นาทีแล้ว โอ้ คลิปนี้จะยาวไหมเนี่ย โอเค ช่างมันนะครับ ตอนนี้2ชั่วโมง43แล้วโค้ดต่อไปคูณ2อีกใช่ไหม โอเคทุกคนโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับคูณ2โค้ดสุดท้ายแล้วนะผมจำได้แม่นเลย กดไป3ชั่วโมงทุกคน3ชั่วโมงเป๊ะเลยครับทุกคนประมาณเกินมาประมาณ 3-4 นาทีครับทุกคนประมาณนี้เนาะ โอ้โห3ชั่วโมงทุกคนคือนานจัดอะถ้าเป็นผมนะผมน่าจะฟาร์มถ้าใช้ผลพระฟาร์มน่าจะฟาร์มได้สักประมาณ โหเป็น300เวลนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ถ้าขยันจริงๆน่าจะได้เยอะกว่านั้นมั้งทุกคนนะก็คือ3ชั่วโมงเลยนะทุกคนใครที่แบบเป็นคนที่ขยันฟาร์มไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะเลเวลอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคนโอเคโค้ดสุดท้ายทุกคนอันนี้โค้ดแถมอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ ทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากับโค้ดนี้ดี โค้ด1เบเลียทุกคนเอามาเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับแอดมิน เพื่ออะไร ต่อยมอนแค่ตัวเดียวก็ได้เยอะกว่าแล้วแท้ๆนะครับทุกคนไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ ก็ใส่ไปนะครับใครที่แบบขัดหูขัดตากับมันก็ใส่ไปเถอะนะครับโอเคก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับโค้ดทั้งหมด ตอนนี้นะครับตั้งแต่14ถึง16นะครับทุกคนใครที่ยังไม่เคยใส่ก็จะได้เปรียบนั่นแหละฮะ โอเคก็ใครที่ใส่ไปแล้วก็นั่นแหละ จะใส่ได้แค่2โค้ดนะถ้าอย่างมากนะครับ เพราะว่า2โค้ดมันเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโค้ดทั้งหมดในเกม Blox Fruits เองนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เอาโค้ดไปใช้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเค ก็ใครที่ กำลังรอดู combo หรือว่ากำลังรอดูอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆสำหรับช่องผมนะครับก็รอกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือ ยังไม่ค่อยว่างนั่นเองนะครับเพราะว่าเรียนเยอะอะไรงี้นะครับทุกคน คือเรียนเยอะนะครับทุกคนก็เวลาหยุดก็หยุดแค่2วันงานก็สั่งมาเป็นกองนะครับทุกคนก็ นั่นแหละฮะ <laughs> ชีวิตของวัยเรียนนะก็อยากจะทำช่องต่อเยอะๆอยู่แหละแต่ว่าการเรียนมันดึงนะครับทุกคนก็ ทุกคนอาจจะแบบคิดถึงผมเลยก็ได้นะทุกคนหายไปนานเกินนะอาจจะลงอย่างมากก็ สัปดาห์ละ คลิปหนึ่งนะครับทุกคน ก็หวังว่า จะไม่หายไปไหนนะทุกคนโอเคก็ผมเพิ่งจะหายจาก ผลข้างเคียงวัคซีนมาก็ มาเล่นอัปเดต16เลยนะครับไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับนอกจากฟาร์มเวลนะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้หมดเพียงเท่านี้ครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time ครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกัน
揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって目輝いて僕のこと。